สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินโรสอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หรือปีมังกรทองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะแอดมินโรสนะคะ ก็จะพามาชมรถอยู่ที่สาขา เก้าสิบเก้า นะคะ ลูกค้าอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดนะคะ หรืออ่าอยู่ติดกับโรงเรียนเซนยอแซฟนะคะ ลูกค้าเป็นเส้นขาเข้าเมืองนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะมารีวิวรถให้ดูนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนกันบ้างนะคะ อย่างคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัว ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะ ลูกค้าสามารถเปิด cab ได้นะคะ หรือจะคันนี้ก็ เหมือนกันนะคะ เป็นตัว cab นะคะ อันนี้ก็สภาพเดิมๆนะคะ ลงแค่ล้อแม็กเฉยๆนะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ นี่ และคันต่อไปนะคะก็ จะเป็นตัว Honda ซี อาร์ วี นะคะ คันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะอ่าเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ เป็น Honda ซี อาร์ วี นะคะอ่าอยากได้รุ่นไหนปีไหนนะคะ สอบถามกันได้นะคะ หรือจะ up size ลงมาอีกนิดนึงนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Avanza นะคะ ลูกค้าก็เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ เป็นแบรนด์ Toyota นะคันนี้ อ่า รุ่นไหนยี่ห้อไหนเราก็มีนะคะ ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือจะเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ เป็น Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้มาในโทนของสีดำนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ แต่งสติกเกอร์ Mirage สีแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะดำเงาไม่ได้เคยทำสีนะคะ ลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้นะคะ หรือคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็เข้าใหม่นะคะ ลูกค้าเป็นอ่ามิราจเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นโทนสีขาวมุกนะคะ สีเดิมเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินก็มีอีกคันหนึ่งที่จะมานำเสนอรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็คือเจ้า คันนี้เลยนะคะอ่ะเป็นอ่า Mazda สองนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสาม Skyactiv นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าก็มาในโทนสีขาวมุกนะคะอ่าสภาพตามนี้เลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ เป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่ อ่าดูคร่าวๆกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ในส่วนด้านหน้าของตัวรถนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นได้ว่าไฟตาคู่หน้านะคะอ่า ก็จะเป็นแบบอ่า โปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าอ่าส่องสว่างทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ไฟดวงไหนที่ไม่ส่องสว่างก็เดี๋ยวเราจะเช็คให้อีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้านะคะ แล้วก็ในตัวของกระจังหน้าเขานะคะ ก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าตัดกับสีโครเมียมนะคะ เล็กน้อยนะคะ ตรงกลางก็จะมีตาสัญลักษณ์ของ Mazda ให้ด้วยนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ และด้านล่างนะคะก็จะเป็นชุดอ่าสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะอ่าทางด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะคะ เพิ่มเติมก็คือไฟตัดหมอกนะคะ นี่ สวยๆกันเลยนะคะ ตัวกระจกด้านหน้านะคะยังแข็งแรงนะคะ ไม่ได้ร้าวนะคะ ลูกค้าและตัวปัดน้ำฝนนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ส่วนยางปัดน้ำฝนถ้าสึกล้อนะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้า เปลี่ยนฟรีนะคะ ไม่ได้บวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ โอเค มาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ล้อแม็กนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ ลูกค้าก็เป็นแม็กแท้แม็กเดิมของ Mazda เลยนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กสีดำนะคะ ลูกค้านี่ก้านเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ และส่วนยางนะคะ ยางตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คให้ใหม่นะคะว่าอ่าถ้าสึกล้อหรือปีต่ำจนเกินไปตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะแล้วก็ขยับมาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ที่จะเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีปุ่ม Smart Keyless ให้นะคะอ่าตรงนี้นะคะหนึ่งปุ่มนะคะ พร้อมกับที่เสียบกุญแจนะคะนี่ประตูก็เปิดปิดได้ปกตินะคะ ลูกค้าปิดแน่นปกตินะ เพราะว่ารถเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังของตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้แบบเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ ก็อ่าด้านหลังตัวรถก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะมีสปอยเลอร์เล็กๆให้นะคะ ตรงนี้นะอ่าตรงกลางก็จะมีตาสัญลักษณ์ของ Mazda นะคะ แล้วก็จะบอกรุ่นนะคะคันนี้เป็น Mazda สองนะคะอ่ารุ่น Skyactiv นะคะ นี่ก็จะมีบอกตามนี้เลย คันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนก็ประมาณอ่า แปดพัน นะคะ ตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มนะคะ อ่าคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีด้วยกัน สี่ จุดนะคะ นี่ตามนี้เลย เซ็นเซอร์ทำงานปกตินะคะอ่าตรงด้านล่างก็จะเป็นตัวชุดแต่งนะคะ ลูกค้าเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ โอเค ดูด้านนอกคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะว่าจะมีลูกเล่นและมีความสวยงามแค่ไหนนะคะ อ่า ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ก็มีแต่งลูกเล่นเล็กน้อยด้วยอ่าขอบเป็นสีโครเมียมเล็กๆนะคะ เพิ่มความสวยงามและความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ฝั่งประตูด้านคนขับกันก่อนนะคะ ในตัวของประตูด้านคนขับนะคะ ลูกค้าตรงที่พักแขนนะเขาก็จะมีตัวปรับระดับของกระจกทั้งสี่บานนะคะ แล้วก็ตัวล็อกประตูปลดล็อกประตูนะคะ และตัวปรับกระจกมองข้างนะคะทั้งซ้ายและขวานะคะ อันนี้ก็สามารถปรับได้ปกตินะคะ อ่ากระจกก็ กด เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ อันนี้ติดไว้นะคะ ตอนแรกไปทำอ่าติดฟิล์มให้ใหม่นะคะ ลูกค้า อันนี้ติดฟิล์มใหม่รอบคันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราชมด้านในตัวรถกันต่อนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็ลูกเล่นต่างๆนะคะ สามารถกดได้ที่พวงมาลัยทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปกดตรงที่หน้าจอตรงอ่า ตรงคอนโซลตรงกลางเนาะมาดูในตรงที่หน้าปัดตรงนี้นะคะ ก็จะมีแจ้งเตือนสถานะต่างๆนะคะ หากรถมีปัญหานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์แจ้งเตือนขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้ลูกค้าสังเกตด้วยนะคะ เวลาขับขี่นะ ถ้ามีสัญลักษณ์แจ้งเตือนขึ้นก็ให้ลูกค้าจอดและเช็ครถก่อนนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าวิ่งใช้งานไปแค่ สี่หมื่นหกพัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์อันนี้เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไม่ได้กอใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาต่อในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้าจะมีหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ เล็กๆประมาณอ่า หกถึงเจ็ด นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าตัวหน้าจอตรงนี้นะสามารถอ่ากดใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้านี่โหมดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อ่าเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี นะคะ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ลูกค้า หรือถ้าเราไม่สะดวกกดตรงนั้นนะคะ ก็มากดตรงที่อ่า พวงมาลัยได้นะคะ อ่า แล้วก็ด้านล่างนะคะ ลูกค้า ด้านล่างขยับลงมาอีกนะคะแอร์นะคะแอร์คันนี้ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ก็ปรับได้สองระบบนะคะ เป็นระบบออโต้ก็ได้ หรือจะปรับมือธรรมดาก็ได้นะคะ ก็จะมีตัว ปรับความเย็นนะคะ ตัวปรับอุณหภูมิ ตัวปรับ พัดลมนะคะ อยากได้แรงมากแรงน้อยแค่ไหนก็สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวปรับทิศทางแอร์นะคะ อยากให้ลงส่วนไหนก็สามารถปรับได้นะคะ นี่เครื่องเล่นนะคะ เพิ่มเติมนะคะ จะมีช่องใส่แผ่นซีดีให้นะคะ ด้านล่าง แล้วก็ขยับลงมาตรงนี้นะคะ เป็นที่เสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะคะ อ่า แล้วก็เป็นตัวที่ชาร์จแบตให้หนึ่งตัวนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์แบบอ่าเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวปรับที่หน้าจอนะคะ โดยที่เราปรับตรงนี้ก็ได้ หรือจะปรับตรงที่หน้าจอก็ได้นะคะ อ่า นี่แอดมินเปิดจากด้านล่างนะคะ อันนี้เป็น เอฟ เอ็ม นะ สามารถเลือกคลื่นได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับตรงโน้นนะ ก็ให้มาหมุนตรงด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยกันสองช่องนะคะ ก็ภายในลูกเล่นต่างๆ ก็คร่าวๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเบาะรถกันบ้างนะคะ ว่าเป็นเบาะแบบไหนนะคะ ไปไปชมกันเลย ในส่วนของเบาะคันนี้นะคะ ลูกค้าก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ก็จะตกแต่งลวดลายเล็กน้อยนะคะ ด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ ลูกค้าและตรงกลางนะคะ จะเป็นอ่าบุบุประมาณนี้นะคะ ก็ ช่วยระบายอากาศได้ดีนะคะ และในส่วนของตัวปรับเบาะนะคะ ลูกค้านี่เราใช้แบบโยกแบบนี้นะคะ ระบบเขาเป็นแบบโยกนะอ่าอยากให้ต่ำลงก็กดเลื่อนลงนะคะ ขนาดของเบาะก็จะซอฟลงนะคะ หรือใครที่ตัวเล็กนะคะ อยากเพิ่มความสูงนะคะ ก็ดึงขึ้นนะคะ และก็ตัวที่พนักพิงก็อ่าดึงปกตินะคะ ดึงขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็ที่พักศีรษะนะคะ ลูกค้าสามารถปรับระดับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ หรือจะถอดออกก็ได้นะคะ อ่าเบาะด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สามารถบรรจุได้ถึงสามคนเลยทีเดียวนะคะ และก็เข็มขัดนิรภัยนะคะ มีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งนะคะใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาได้นะคะ ลูกค้าทดลองขับฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หรือใครที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็แจ้งได้นะคะ เรามีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าได้ชมกันถึงที่หน้าบ้านโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะคะ รถของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรดพรีเมียมนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาไม่แท้ไม่มีกอต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้ายังไงก็ฝากติดตามเพจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหารถมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวรอพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ